สวนสัตว์เชียงใหม่ สุข
ยื่นงวงไปก่อนเดี๋ยวของอร่อยก็มาไชโยแสนดาว ช้างเอเชียสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย งวงช้างประกอบด้วยกล้ามเนื้อกว่า 40,000 มัดใช้ได้ทั้งหยิบของเล็กๆ อย่างเหรียญไปจนถึงถอนต้นไม้ทั้งต้นแถมยังใช้หายใจดมกลิ่นและส่งเสียงได้ในเวลาเดียวกันด้วย ช้างเอเชียงวงของช้างเป็นลักษณะร่วมกันของจมูกและริมฝีปากบนซึ่งยืดยาวออกไปและเกิดจากวิวัฒนาการเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง งวงเป็นระยางค์ที่สำคัญและมีประโยชน์ที่สุดของช้าง งวงช้างมีความละเอียดพอที่จะหยิบหญ้าขึ้นมาเพียงยอดเดียวแต่ก็แข็งแรงพอที่จะหักกิ่งไม้จากต้นได้และสามารถยกของได้หนักถึง 250 กิโลกรัมเลยทีเดียว เชิญพบพี่ไชโยน้องแสงดาวช้างเอเชียแสนรู้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
เก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรี หัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพ้องหมูป่าหมากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่